วันนี้กลับมาพบกับหนูเล็กอีกแล้วนะคะ วันนี้หนูเล็กจะมารีวิวกันแดดนะคะของแบรนด์วิ้งไวท์ค่ะ ก็คือเจ้าตัว W Sunscreen นะคะ ตัวนี้มี SPF 50 PA บวกบวกบวกนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาลองให้ดูเลย แล้วก็แกะกล่องใหม่เลยนะจ๊ะ ข้างในหลอดก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาลองให้ดูที่หน้าเลยจ้า เนื้อครีมก็จะเป็นสีขาวนะคะ ไม่มีส่วนผสมของรองพื้นนะคะ แล้วเราก็มาทากันเลยจ้ะ เฮ้ย หน้ามีความฉ่ำวาวเหมือนสาวเกาหลีมากเลยอะทุกคน ดูดิ เดี๋ยวทาให้เสร็จก่อนนะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆเลย ให้กล้องซูมแบบใกล้ๆเลย เฮ้ย ดูดิ ดูดิ มีความฉ่ำวาว แล้วก็หน้าดูใสอีกหนึ่งเฉดสีหนึ่งระดับเลย แล้วก็ตัวเนื้อครีมนะคะ หอมมากๆเลยนะคะ กลิ่นหอมแล้วก็ซึมเร็วนะคะ คนที่ผิวหน้ามันนะคะ ตัวนี้ใช้แล้วหน้าจะไม่มันนะคะ จะมันน้อยลง ไม่ใช่จะไม่มัน ผิวหน้าจะมันน้อยลงนะคะ ตัวนี้นะคะ ให้ดูใกล้ๆ คือมันดีงามมากเลยทุกคน แล้วก็มีโปรโมชั่นด้วยนะจ๊ะ โปรโมชั่นของเราก็คือซื้อ 2 หลอดนะคะ ฟรีอีก 1 หลอดนะคะ ในราคา 550 บาทเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆ คนไหนที่สนใจนะคะ สามารถทักมาที่ Facebook ปวีณาจูเสือได้นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์เป็นเพื่อนนะคะ เบอร์โทร 0808158060 ค่ะ ย้ำอีกทีนึงนะคะ ตัวนี้โปรโมชั่นของเราซื้อ 2 หลอดฟรีอีก 1 หลอดนะคะ หรือเข้าใจง่ายๆเลย 3 หลอดในราคา 550 บาทเท่านั้นนะคะ รีบมาตามกันเด้อ